รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปี ควรได้รับคำแนะนำ
พี่นี้หนูถามหน่อยนะเมื่อวานพี่กินผัดไทยกับใครเหรอคะ
อ๋อ กินกับปอม มีอะไรหรอ
อ๋อโอเคหนูอิ่มแล้วอ่ะ
อืมอิ่มแล้วเหรอ
อืมงั้นหนูไปก่อนนะ หงุดหงิดว่ะ ตกลงเขาชอบเราปะเนี่ย หรือว่าเขาไปชอบพี่ปอมแล้ววะ ไปถามให้รู้เรื่องดีกว่า พี่นี้หนูขอคุยด้วยหน่อยสิ
อืม ไปดิ อืม ว่าไงพลอยมีอะไรจะคุยกับพี่
พี่นี้หนูแค่อยากรู้ว่าเรื่องของเราอ่ะมันยังเป็นไปได้อยู่ไหม
อืมทำไมอ่ะ มีอะไรที่ทำให้พลอยรู้สึกไม่สบายใจหรือเปล่า
ก็วันนั้นน่ะ หนูเห็นพี่กับพี่ปอมกินผัดไทยด้วยกันหนูก็เลยคิดว่าพี่สองคนเหมาะสมกันดี
พี่กับปอมอ่ะไม่ได้เป็นอะไรกันเลยนะพี่ไม่ได้คิดกับปอมเกินเลยเกินคำว่าเพื่อนเลยนะ วันนั้นน่ะที่พี่กินผัดไทยกับปอมอ่ะพี่แค่ให้ปอมเขาทำผัดไทยให้พี่กินเองไม่มีอะไรเลย
พี่ปอมหนูถามจริงเหอะนะผัดไทยที่พี่ทำเมื่อกี้พี่ทำมาให้ใครหรอ ไม่ได้เป็นไรหรอกแต่อย่าให้หนูรู้นะว่าพี่โกหกอ่ะ จริงๆนะพี่ไม่ได้โกหกหนูแล้วนะ
จริงๆพี่ไม่ได้โกหกพี่ไม่ได้คิดอะไรเกินเลยขนาดนั้นเลย โอเคไหม
โอเคค่ะ
ไม่เครียดแล้วนะ
ไม่เครียดแล้วค่ะ
ดีมากน่ารักมาก
งั้นไปทำงานกัน
ตอนแรกชอบผู้ชายก็อกหัก เปลี่ยนมาชอบผู้หญิงก็อกหักอีก คราวหน้าถ้ามีใครมาชวนคุยอะไรจะถามก่อนเลยว่ามีแฟนไหม
พี่ปอม ไปดูคอมให้หน่อยดิคอมเป็นอะไรไม่รู้อะ
ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่ถามก่อน น้องมีแฟนยัง
บ้าถามทำไมเนี่ย
พูดยังไม่ทันขาดคำเลย ดีนะ ถามเอาไว้ก่อน อีอีอี